เอาพี่น้องวันนี้คนแจว สิไปหาฟืนเนาะล่ะเนาะ คนแจวไปกินกับบักท่านพร้อมพี่น้องไปเฮา ใส่ถ้วยน้อยไปพร้อมอย่าลืมน้ำรู้เจ้าเด้อ ถ้าอยากกินน้ำกินของเผ็ดเราเอาพี่น้องบัดนี้ อันเอียงก็ล่ะสะพานเฮ็ดใหม่เราเด้อพี่น้องบ่แม่นสะพานใหม่แล้ว เขาเจ้าเอาดินเอาหยังมาถมงามแล้วพี่น้องบัดนี้รถใหญ่ไปได้แล้วหามรถใหญ่ไปได้ไปหามนี่ตัว ไปได้แล้วเนาะ พ่อข้อ ลืมอะไรหรือเปล่าเก็บมาทันก่อนจ้า โอ้ยฟันนั่นนี่ไปฟันก่อนเดี๋ยวบ่าวคอดเก็บมาทันด้วยลูกหล่ะ <laughs> เก็บมาทันไปกินกับแก้วสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องแดดร้อนๆพี่น้องช่วงเที่ยงๆ พากันห่อแก้วมากินกับบักท่าน แล้วก็มาหาฟืนน้ำพี่น้องเลย ไปกันเลยพี่น้องเฮา ท่านต้นนี้นะพี่น้องเลย แต่ต้นพุ่นก็มีต้นนี้ก็มี พี่น้องเบิ่งดีๆเห็นบ่ ท่านก็พ่อมีกินอยู่เด้ แซ่บแต่ได้ต้นนี้นะ หนทางเขาเจ้าก็เฮ็ดใหม่แล้วโอ้เฮ็ดดีเลยเด้พี่น้องเอ้ย ลองดู เพิ่นเอารถแมคโครเอารถเจ็ดมาเฮ็ดได้นี่ ต้องอาศัยรถพวกรถแมคโครรถเจ็ด ดีแล้วรถใหญ่เรียนผ่านได้แล้วบัดนี้ ห้อยเขาเจ้า ซุ่มเขาเจ้ามาเฮ็ดสะพานเนาะเพิ่นมาดังไฟกี้หยังบุนี่เนาะ เห็นนะพี่น้องมาหาเอาไม้ พอได้ออยไฟพอได้ดังหนึ่งเข้า นี่ซุ่มมันใหม่มันตายแล้วนี่นะนี่ ซุ่มต้นกระถินตายนี่ล่ะ มีบ่น้องไส้
มีอยู่ครับกำลังสิไว้แล้ว
กำลังสิว่า นี่ห่อแก้วมาอย่างดี นี่พี่น้อง ต้นข้างหน้าพุ่นนะไอ้ว่า ต้นข้างหน้าหลายอยู่
หลายอยู่บ่
เออไปเอามาไปน้องไส้ ให้มันได้จัก20หน่วยเด้อ ขอนไม้นี่เขาเจ้า ตัดไว้แกนนี่เนี่ยไว้นั่งนี่เนาะ นี่เขามาหาเอาไม้ไว้ไฟที่เราพี่น้องเนาะล่ะเนาะ เตรียมนี่กระดังลงไป มันอึดพี่น้อง นี่แหละงานใดมันแห้งมันยังกระห้านเอาได้นี่ ต้นไม้ธรรมชาติ
ถล่มก็ต้องเมียน
แมนนี่ไม้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ บ่ได้อึดซ้ำเอาไปดังเนาะนี่เนาะ โอ้เขาเจ้าตัดจากอันนี้ตอนนี้นี่เห็นบ่เนี่ยโคนไม้ขอนไม้นี่เขาเจ้าออกจากนี่เนาะครับเนาะ ผู้ใดว่าเขาเจ้ามักศิลปะนี่พวกเขาเจ้าไปแต้มเติงเฮ็ดเป็นรูปนั่นรูปนี้ได้เด้ไปแปรรูปนี่พี่น้องหากมัน
เฮ็ดเป็นอัน ยังก็เป็นเงินก็ได้
แม่เฮ็ดเป็นรูปกุ้งเฮ็ดเป็นรูปตัวอันเอียงก็ได้เนาะผู้มันเก่งน่ะเป็นรูปตัวต่อรูปเอียงก็ว่าไป ผลทางผลบ้าวข้อกำลังเอาของท่านพี่น้องเลยโอ้หนทางเขาดีแล้วเว้ยวันนี้ บ่ได้มาสอง มันก็สิไข่ก็สะพานใหม่นั่นอยู่เนาะลิลี่เนาะ เอาข้าวเดียวขึ้นสิเต็มเลยลิลี่
ไม่
แมน ใครอยู่พี่น้องมันนั่น บ่ได้เอิ้นไม้คือบ่เพชรว่าทำว่าสิมาหาไปดังนี่ต้นไม้ต้นนี้นี่ข้างหน้าเฮานี่เห็นบ่ตายเอาเด้นี่ก็ได้
ตายแล้ว
จังน้อยก็บึ้มลงมานี่ก็ได้เป็นฟืนแล้วนี่
อืม
มันยังคือตายเนาะต้นไม้ต้นนี้เนาะ โอ้เป็นฟืนได้ขนาดเลยเหรอต้นยังบ่แล้วนี่
ไปบักเอาเลยนะ
มันตกลงมามันก็หักโปเปโปเปออกหมดนะ เดี๋ยวถ่ายบ้าคอยกินท่านพี่น้อง นี่พี่น้อง ต้นไม้แห้งเขาเจ้าก็มาหักเอาไปเฮ็ดฟืนนี่คือกันเลยพี่น้องเห็นบ่ห้อยเพิ่นตัดเห็นบ่ ห้อยตัดก็มี มันก็จะมาหาฟืนคือเฮานี่แหละนี่
ตอนตาม
แม่นหมดนี่แหละเอาไป ดึงเอาหักเอาได้หมดเด้พี่น้องนี่ มาห่างเฮียนเฮาประมาณ300 เมตร นี่โอ้ต้นไม้ต้นนี้มาได้ฟืนหลายนี่ มันแม่นมีอดยานางบ่ล่ะนี่ บ่แม่น นี่พี่น้องนี่แหละอุ้มนี่แหละนะ กระชากเอาบาทเดียวนะ มีเทียงหน้าห้างเทียงหนึ่งว่า ต้นนี้ เอามันล้มลงมาได้ฟื้นหลายเลยต้นไม้แห่งต้นนี้ ไป ต้นว่าคอได้ท่านมาเลยพี่น้อง อันมาเพิ่งจะห่อแก้วมากินน้ำเพิ่นเป็นคนลิ้นบางคนนั้น กินเหล้าเนาะ นั่นดังไฟดีขนาดอ้อยไฟดีขนาดเด้นี่ ได้บ่น้องไส้
เยอะไหม
เถอะกินลงไปบัด
เจ็บท้องเด้อ
ก็มีแต่หน่วยเขียวๆสิเนาะบัดนี้
ครับอันนี้เอาอันแบบมากินสมครับ
กินว่าฝาด โอ้แบบกินสมของแท้
ครับ
มาพี่น้องเขากินสมกัน
เริ่มไว้แล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้องท่านเริ่มโมมี่แล้วเนาะ
อีกอาทิตย์นึงนี่ก็น่าจะเบิดแล้วเนี่ย
เงี้ย พี่น้อง พี่ บักทัน กันว่างที่มันไหลลงเนาะ
ครับ
กันว่างนี่ กินน้ำ
พี่น้อง น้ำลายแตก
แก้วนี่ใส่หอนแก้วมากๆความเดียวพี่น้อง เปรี้ยว เปรี้ยวแห้ง ครับ มากินมันเลย มาชิมเบิ้ง
เพิ่นเดี๋ยวฝาดๆไปไหม ฝาดสม
แซ่บบ่
โอ้ยแซ่บอยู่
ชมเจ็บท้องมัน ได้ กัดคำเดียวกับหัวแล้ว
ไอ้มีแก้วมามันแซ่บเดี๋ยว
อืม
น้ำเบ้าก็ว่ามันหนาวว่าตากแดดไป
<laughs>
<laughs> กินแล้วหาไม่เอาเมียมันพี่น้อง
อะไร ชอบ
ได้เตรียมกระต้านี่กระดังได้2 มือตัวน้ำ แต่ว่า แซ่บเลยพี่น้องเลย เนี่ยเปรี้ยวๆฝาดๆ แล้วผู้มากินสม บางคนก็เจ้าก็ลึดในผู้ใดท้องดี
โอ้ยลึดไหนบ่ได้มันบอกข้อ
<laughs> ต้มมันบักข้อเนาะ บักข้อหน่วยสุกๆออกสมๆเนาะ
ครับ
สีสมๆนะ เต็มไปละมาโชว์พี่น้องดู หาข้าวเดียว
เตรียมแล้วครับ
มาพี่เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งอ่ะ
เห็นว่าไม่อ้อยไฟนี่แหละของเสียเลย
นี่ไง
เต็มเลย เว้ย มีดหั่น
ได้แล้วอันนี้
เอาล่อต้นนี้มันล่มกันนำเนี่ย
ครับ
ต้นนี้ล่มเลยได้ฟื้นเป็นน้อย เฮ้ยกล้องหน้าเห็นนี่บอก
เห็นอยู่
โอ้ ที่มันตัดมันยังเมียพี่น้องเอา ถ้าเจ้าจะในมาตัดโกนไม้นี่เป็นมองนางดีเงินน้ำเนาะ
ครับ นี่ห้อยเพิ่นตัด
แม่น ไอ้ยังบอกให้ฟังให้พี่น้องฟังอยู่ว่าถ้าผู้ใดเพิ่นมีความรู้ศิลปะนี่หากมันเอาไปเฮ็ดเป็นแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้เลย
ครับ
เอาไปเฮ็ดเป็นให้บอกเขาจะเอาไปโชว์ความงามแม่พวกหากไม่ไงเนาะ
ครับ
พากันมาหาไม้ ไว้ไฟน้ำนั่นไม้ที่ตัวลากมาเมื่อนั้นทำห้านเอาได้อยู่เลยหนุ่ม ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนได้เนาะ ดึงมาตัดปั๊บปั๊บไปได้
แต่ข้างในแห้งใครเดียว
โอ้ว่ะ
สวงเลย
เต็มเลย เว้ย <laughs> งานหนังกระติก คือบอกว่าตะเกียวมากับปอมสมัยได้กี่เนาะ ใจหน่อยอ่ะ งาม สาวมันในมักเอ็ม ถ้าเพิ่นบ่ได้มานำ เพิ่นไปเฮ็ดอิหยังของเพิ่นอยู่เฮียน เพิ่นจะเอาไปหาฟืนมาว่าซั่น พอดีเลย แต่หาฟืนมันโกบักท่านบ่เป็นสุดปอดห่อแก้วไปนำมัน แต่มันชูกระบายอีกหน่อยลูก เอามา
งามๆผมเลย
ครับ
จำกัน กินยอมแล้ว
พี่น้อง นี่ อันหน่วยอะไรสีเขียวคักแห้งเปรี้ยวแห้งน้ำเนาะ
โอ้ย
เอา แต่หน่วยได้ออกเหลียงออกสีสมมันจะมีหวานจังหน่อย นี่กันหน่วยเขียวๆไปหนึ่ง นี่ ข้าก็บอกม่วงเนี่ยว่า
ครับ
ทั้งเปรี้ยวทั้งผาด
เนี่ยน้องเกียวน้องผัก ดิเบื้องกล้องไอ้หน้าเนี่ยได้จังนาทีเหรอ
ได้หา
เอาให้มันได้6 7 โอ้ยทำไว้เรื่องกินน้ำก่อน
น้ำกันเด้อ
กินน้ำก่อนพี่น้อง พระเจ้าว่ากินบักสมนี่อย่าเพิ่งกินน้ำเร็วละ ถ้าใครกินเปรี้ยวแล้วไม่รีบกินน้ำมันจะไม่ได้ตั้งก้อนเลยนะ เพิ่นว่านะ โอเคพี่น้องวันนี้กับซิเมียแล้วนะครับเนาะ ไปพี่น้อง เอ้ยลีลีคือเถอะไป <laughs> น้ำบ่อยนักวันไหนเป็นไม้เป่าเนาะด่าเนาะ งั้นไม้แห้งพี่น้องบ่นักวันใดดอก ไปห้องพี่น้องเมีย โทรศัพท์ผู้เจ้าได้เอามานำบ่ลืมหยังบ่
เจ้ากินอันเบียร์เป็น ไม่ของคาเบียร์ไหม
เนี่ยโอ้อันแก้วขึ้นมาแตกหลายแต่เนาะอำเนาะ
เราตีกันอยู่ต่างหาก
<laughs> ลีลีว่าแม่ก็เจ้าตีกากันดีว่านั่น มันแม่นดอก โอ้อ่อนซ้อนทัศพัน รถไงก็ไปได้แล้วบัดพี่น้อง ผู้ใดดีครับเดี๋ยวหน้าครับเองก็ได้ ไปพี่น้องเอาพี่น้องมาวัดเฮียนแล้วบัด เบิ่งมาเบิ่งผลงานเฮา โอ้ได้หลายเติบไปเลยพี่น้องเลย
พอได้ดังสองมืออยู่ครับ
แมน เอาบัดนี้เอาเทใส่หันเลยบ่ล่ะเทใส่อันที่ละเอียดนี่เลยบ่ เรือไว้ในนี่คือยังไง
อันนี้ครับ
เขาจะจัง
นี่ก่อนครับ
ไว้นี่เลยบ่
นี่ก่อน
เออพี่น้องเอามีดไว้จะออกเดี๋ยวหาบ่เห็นนี่ยังเออนี่ก็ได้ดังได้หลายมือเติบเด้นะครับเนาะ ถือว่าเป็นไว้เวลาเฮาหนึ่งเข่าเวลาเฮาบ่ได้ปิ้งย่างเนาะครับเนาะ มันนี่ไหม้ไฟได้ดีพี่น้อง อากาศวันนี้เป็นไงบ่ขอ
เริ่มจะอยากออกร้อนๆอยู่
แม่นมันบ่แม่นยามหนาวแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อคืนเนาะ
ครับ
<laughs> อันนี้ล่ะพี่น้องสนุกละ จ้าพรไม่คิมหนาเบ้าข้อ ครับโอเคพี่น้องอันนี้ลิลลี่แล้วก็ซักผ้าซักแพรเราไปพรไม่คลิปหนาเด้อพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวเพชรสาวมนนะเด้อพี่น้องแล้วก็สาวลาวบ่าวอีสานนำน้องมาหน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ